สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูเปิ้ลทุกคน วันนี้มาพบกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่าวันนี้ครูเปิ้ลจะมาสอนเรื่องอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก วันนี้เราจะมาทำอาหารกันนั่นเองค่ะ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะครูเปิ้ลก็มีอาหารเมนูแนะนำที่ง่ายๆที่นักเรียนสามารถทำเองที่บ้านได้ และครูเปิ้ลก็ตั้งชื่อเมนูนี้ว่า ความสุขของไข่ นักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าความสุขของไข่หน้าตาเป็นยังไง ถ้านักเรียนอยากรู้แล้วเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และอุปกรณ์ของเรานะคะมีดังต่อไปนี้ 1. กระทะนึ่ง 2. น้ำเปล่า 3. ไม้จิ้มฟันค่ะ และ 4. ซอสปรุงรส 5. ฮอทดอก 6. มีดนั่นเอง และ 7 ที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือพระเอกของเรานั่นก็คือ ไข่ไก่ เสร็จแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะเราก็หั่นฮอทดอก หั่นออกมาเลยนะคะ หั่นออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็กลับนะคะหั่นออกมาเสร็จ เราก็กลับอันนี้ ให้มันเป็นรูปหัวใจ แล้วเราก็เอาไม้จิ้มฟันนะคะ เสียบไปแบบนี้นะคะเด็กๆให้มันเป็นรูปหัวใจ เราก็วางไปในกระทะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเคาะไข่ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆเราก็เอาไข่ใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำไป นิดนึง พอเราใส่น้ำไปนะคะ เราก็เอาฝาปิดเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามารอกัน ว่าสุกแล้วมันจะ เป็นยังไง เราก็จะมาดูเลยนะคะ ว่าสุกหรือยัง สุกแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะเอาใส่จานกันเลยนะคะ ไข่ของเราเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ เราก็เหยาะซอสลงไปเลย ตามความชอบ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกไทยลงไปอีกนิด ถ้าเกิดใครชอบเผ็ดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เมนูความสุขของไข่ของครูเปิ้ล น่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับนักเรียนนะคะ ถ้าอยู่บ้านช่วงนี้ว่างๆ ก็ทำทานเองได้เลยนะคะ หรือว่าจะทำคู่กับผู้ปกครองก็ได้ ถ้าทำเสร็จแล้วส่งให้ครูเปิ้ลดูบ้างนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูเปิ้ลต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้ามาดูกันว่าครูเปิ้ลจะมาสอนเกี่ยวกับอะไร ติดตามกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย